ก็อยู่มาด้วยความสุข แต่มาคิดว่ายังขาดแต่มารดา พายงามเห็นว่ามารดาไม่คู่ควรกับขุนช้าง จึงคิดจะไปรับแม่กลับมาอยู่กับขุนแผนและตนเอง พอตกค่ำจึงออกเดินทางไปบ้านขุนช้าง ได้ทำการสะกดผู้คน พูดพาย แก้อาถรรพ์แล้วสะเดาะกรเข้าไปถึงชั้นสามของห้องนอนของนางวันทอง แล้วเจรจากัน พระวัยแจ้งว่าจะมารับนางวันทองกลับไปบ้าน นางวันทองแนะนำให้นำเรื่องขึ้นกราบทูลพระพันวษา
มึงบีม บีม ทายนะ กูหัวากูตกสันกูหัวลอย
อาจารย์หญิง อาจารย์หญิง
กูวนละ
แม่แม่
ติดอ่ะพักติดอ่ะ
แต่ว่าเจ้าจะไปยกข่อย เป็นหยังเจ้าต้องมาเฮ็ดจังซี่
เอาพายงาม ลูกก็เฮ็ดจังสิ แม่บอกตอนไหนว่าแม่สิไปอยู่น้ำโต มาเฮ็ดแบบนี้แม่มีล่าขี้ไดพายงามเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันถูกต้อง บ่แม่นว่าคือสิเอิ้นกลับไปยามใดก็เอิ้น
อืมข่อยบ่ฟัง เจ้าเว้า ถ้าเจ้าเว้าขึ้นมานี่ปึ๊บข่อยจะเอาหูหนี
เป็นลูกภาษาหยังคือต้องเว้ายากเว้าซ่าแท้ อย่าเฮ็ดคือแม่ว่าสอนนะนะพายงาม
อืมอืม
จังไดแม่ก็บ่ไป
อ๋อข่อยจะเอาหูหนี
พายงามไม่เห็นด้วยกับมารดาของตน และจะพานางไปให้ได้ นางวันทองก็จนใจจึงยอมไปกับพลายงาม ส่วนฝ่ายขุนแผนตกกลางดึกจึงออกเดินมาที่ห้องของนางวันทอง มาปลุกนางวันทองขึ้นมาสนทนากัน และได้พร่ำรำพันถึงความหลังที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยกันมา นางวันทองจึงแนะนำให้ขุนแผนนำความไปกราบทูลพระพันวษา
วันทองวันทองตื่นวันทอง วันทองวันทอง
อุ้ย ตกใจเหมือนว่าเป็นคนอ้าย
ตื่น
ไอ้แผน
อิหยัง
ใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มาฉันไม่รู้ต้องทำ ไงไกลเธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
ไอ้แผนเจ้ามาได้จังได
อายคิดหอเจ้าหลายหลายโอ้ให้อายกอดเนี่ย
โอ้ยอายคนมึงที่รักคนหลายหลาย
อย่าเล่น อย่าเล่นโต๊ะที่เรา
จากนั้นฝ่ายขุนช้างรู้ว่านางวันทองโดนลักพาตัวไป ก็นำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระพันวษา พระพันวษา จึงได้ไต่สวนเรื่องราวทั้งหมดจากปากทุกคน
เปิดสาย พลทหารมาใส่ทำไม มาแม่จับกู คน เอาก็บ่มีเก้าอี้วะ นั่งใส่ละบะนี่ ข้าน้อยมีน้ำมาพระพันวษา อันนี้ตัวอย่างวะ ขอบคุณหลายๆ ขออนุญาต อ่านโพย ว่าจังไดอีนางมันทองอีโตปัญหา มึงรู้บ่ มึงเฮ็ดให้กูวินไปหมดแล้ว มึงเรียนไปหาผู้นั้นหาผู้นี้มึงจะเอาตรงไหน
พระองค์เข้าใจผิดแล้วที่หม่อมฉันบ่ได้เป็นอย่างที่พระองค์กล่าวมาเลยเพคะ
มึงเอาอะนะ ขออนุญาตนะคะ นะ เอาออกมาดู อีมันทอง มึงไปอยู่น้ำผู้ใดมาสิบแปดปีแล้วผู้ใดพามึงกลับมา
ตั้งแต่ที่หม่อมฉันตั้งครรภ์
ต่างกัน
ขุนช้างมาบอกหม่อมฉันว่าพระองค์ให้หม่อมฉันไปอยู่กับขุนช้างเพราะฉะนั้นแล้วหม่อมฉันบ่อาจขัดขืนคำสั่งใดเพคะ พายงามเป็นคนที่ไปรับหม่อมฉันกลับมาแต่หม่อมฉันก็บ่ได้คิดอีหยังบ่ได้ตั้งใจเฮ็ด ตั้งแต่กลับมาขุนแผน ก็บ่ได้ลวนลาม หรือล่วงเกินดิฉันแม้แต่น้อยเดียว
ภาวนาให้ไพ่จบ
แต่เธอแล้วมึงไปอยู่กับบักแผน <laughs> ให้ถามมันทองมาไว้มึงเศร้าเศร้าเลย แต่เธอแล้วไปแต่เธอแล้ว